ไม่อยาก โอ้ยก็ถึกล็อกสู้ นี่แพนด้า ใครกดหยุด อย่ากด กดอีกแค่หว่องแน่ โอ้ย อยากสับแค้วเจ้าเว้ยเฮ้ยอีกคนหัวร้อนหนึ่งอัตรานะครับพี่เจชื่ออะไรครับ ชื่อแป้งค่ะ เต็มๆกับแป้งสามป๋องซาวเลยคุณพี่ เจอแน่ลาคอดค่อยมาแล้ว เจ้ามาเลี้ยงตัวกันได้เลย ถ้าค่อยแพ้ตานี้ เรียกค่อยว่าขี้ไก่ขี้ไก่ขี้ไก่โป พิมพ์มาเลยขี้ไก่โปขี้ไก่โปโอเคไหม แค่นั้นล่ะ ยังเจ้ารีบแท้ขี้ไก่เจ้ารีบแท้ไอ้อย่าพึ่งเขายังไม่ได้ลงมือเลย เจ้ากวนตีนค่อยนะเนี่ย ไอ้มันจะมาลอยเว้ยเราแถเข้าไปดูไอ้ เดินช้าขนาดนี้ เอาก็ดูเอาก็ดู เอ้ยปล่อยมันไปก่อนเว้ยเราหัวเราะที่หลังดังกว่านะ ถ้าอยากได้เทพยอนว่ะ ทำไมครับยิงอะไรเมื่อกี้ ยิงอะไรขอโทษ ค่อยไม่ให้อภัยเจ้าหรอก ก็คือศัตรูของค่อยเว้ยยอนเอ้ นักรบนี่ว่า เจ้าทำอะไรเจ้าทำอะไรค่อย โอ้ยเข้าไปที่ลาพี่หมี โอ้โหพี่หมีรอลาดนะครับเนี่ย โอ้ไม่ได้แล้วแบบนี้คนแบบนี้ในสังคมแบบนี้เข้าจนตัวตายเจ้าดูค่อยแอสซิส2ว่าซันมักยอนมันต้องตายด้วยน้ำมือค่อย ใครทำเมื่อกี้ใครทำแบบนี้เราชนะแน่
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
บักผีปอบมึงเอ้ย ตายแล้วนะครับเมื่อกี้ถูกฟันจนสวดไปหนึ่งราย ไม่อยาก โอ้ยก็ถึกล็อกสู้ เอาแบบนี้ โอ้ย ได้แบบ slow motion แบบไร้ญาติใครกดหยุด อะค่อยถามหน่อยสิ จบ stream เจ้ามาเรียงหน้ากันเลยคนไหนอย่ากดกดอีกแค่หว่องแน่ คุณเจ้าได้ยินค่อยไหมเนี่ยค่อยเหมือนคุยอยู่คนเดียว เอ้ยเอ้ยเอาด้วยบักนี้มันล็อกค่อยนี่ละบักนี้ละ บักผีปอบนี่ละเจ้าเอา ออกมามันบังเกิดไว้มันพยศค่อยเว้ย เอา บ่มีใครอยู่นำเนี่ยโอ้ย แบบนี้ค่อยต้อง นี่แพนด้า เจ้าอยากแค่ว่องบ่ฮะ ยังวะมีคนหัวร้อนหนึ่งอัตรานะครับเจ้าอย่าทำนะถ้าทำอีกเจ้าลบเกมทิ้งไปเลยนะ ไม่ได้นะคะมันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน เอาบักเอาสาว โอ้ย อยากสับแค้วเจ้าไว้เฮ้ยยังวะ โอ้ยมันค้างคาแล้วนี่ เอาดูเอาดูมันกิ้งโคโลลงมาแล้ว เหยียบศพมันอีกที เอาแล้วไม่ได้ยินค่อยเหรอ ใครขยันกดหยุด แมนแม่สีตางหรือเปล่าวะเกมหยุด
มันหล่นมือแล้วมันเป็นทางลาดแล้วหยุด
หลุดมือหลุดมือหลุดมือ หยุดอย่างนี้ก็หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
แล้วมันก็หยุด
มันไม่เล่นแล้วล่ะค่อยหัวร้อนอยู่ <laughs> โอเคบักยอน ค่อยศูนย์เว้ยค่อยลงกับยอนดีกว่าวะ โอ้ยบักพี่ปอบนี่มันล็อกค่อยอีกแล้วไอ้ ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้าค่อยดับแนว แม่งเอ้ยตายเพราะป้อมโคตรไหลค้าเลยโดนเหยียบด้วยหาพี่ปอบนั่นก็จอบแต่จะมาล็อกค่อยเว้ย ค่อยศูนย์คนกำลังอารมณ์ค้างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกดหยุด โดนลาด พี่ปอบนี่ละมันต้องเจอค่อยแล้ว ยิงเข้าไปที่วังมันเลยหมอ บักนี้มัน ลาดกันง่ายๆเลย เราชนะได้เว้ยไม่โดนเรียกขี้ไก่โปแล้วว่ะ <laughs> ออกมาบักคำ เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อพี่ ตายบอตายไหมมึงจังไหมสามเหลี่ยมเมอร์บิวด้า เจ้าจะฟาดอะไร โอ้ยมันจอบล็อกค่อยบอกแล้วไง โอ้โหกดหยุดอีกต่างหาก ว่าควรทำยังไงดีวะสวย มักหานะมันไม่ล็อกใครเลยเว้ยเก็บอันตีไว้ล็อกค่อยแม่สู
ความจริงอันนี้ได้ยังสวนแล้วโดนล็อกตายอีกกดหยุดอีก ค่อยชนะเขาก็ไม่ดีใจแล้วล่ะแล้วค่อยถีบยอดหน้าเลยนี่
เจ้าอย่ามาหัวคิกคักคิกคักนะค่อยหัวร้อนเด้อค่อยสวนแต่พวกเจ้ามีความสุขว่างั้นเถอะ เอ้ย เหลียวไปที่ใครทีเดียว กิ้งโคโลเลยดูบอกพี่ปอบนี่มันจะเก็บล็อกไว้ให้ค่อยอีกไหมวะ ไปนำทีมโดยค่อย โอ้โหค่อยว่าแล้วเชียว <laughs> กดหยุดอีกตั้งหากพูดไม่ออกเลย
ฉันแค่พูดไม่ออกแต่รู้ว่าไม่เคยดีหรอก
ค่อยก็อยากแบบแสดงกล้ามดากแบบเข้าไปแถหน้าเข้าไปแล้วเพื่อนก็ตามงี้ไหมเธอกล็อกนี่ปอมเอ้ยค่อยดูทรงแล้วมันตีตื้นมาแล้วล่ะ ผู้สาวไปไซ ไป แอลหักกันไปข้างนะครับมันบอกทำอย่างเลยเด้มันยืนเก็บแอนติพอถึงเวลามันล็อกค่อยทันทีทันใดเลย เห็นไหมเจ้าเห็นมันทำอะไรไหมเจ้าคิดเอา ตีป้อมตีป้อมเนี่ย ไม่ได้มีไม่ล็อกแต่หยุด <laughs> โอเค คนแบบนี้นะครับ เฮ้ย เอาดู นั่นละนั่นละ ชิบหายชิบหายทั้งโคตร เอาตีป้อม พวกคุณตีป้อมสิครับ นี่แข่งขันการวาร์ปแห่งประเทศไทยเหรอ โอ๊ยไม่เอ้ย ใครมันกดหยุด